สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมจะมาเอาปลาอยู่นี้นะครับ เบิ่งได้ผมจะกลางสะดุ้งหน่อย สู่พี่น้องเบิ่งครับ เรียกพี่น้องเลย ครับ มีไล่มันอยู่เลยพี่น้องเลย มีลายมันอยู่นะครับ นี่หนึ่งลายนะครับ ได้ครับพี่น้อง หนึ่งลายหนึ่งนะครับ หาอยู่หากินครับ ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว อยู่ได้ครับนี่ ครับเดี๋ยวสิปี ย่อยเบิ่งนะครับเด้อ สะดุ้งได้วันนี้ปลาซิวกวนหลายเขาก็ต้อง สักพักครับเพราะว่าปลาซิวนี่ ตื่นอยู่ เด้อพี่น้องเอ้ย เอาเลยครับเด้อเอาเดินน้ำกันครับมาเสียอะไรวะเอาหนึ่งสอง สามบ่ได้ ได้บ่ได้ลองเบิ่ง นิดจริงดิ ไอ้ใส่ปะ ทำลงไหม ลงดีกว่า มันอยู่ไต่มันไหม เอาบาทนี้เด้อ นำ10เลยครับ ลองไหมเด้อพี่น้องเด้อ ปลาไหลยังตื่นมั้งเฮ้ย เอาหนึ่ง สองสาม อุ้ย มาแล้วเต็มเลย ตัด นี่กันไก่ปะ
มี
ไก่ตัดขวดไหม
เอา ซื้อกล่องเอา เออ
วางไหมพอแล้วพอ ดอกมันมากเลย เดี๋ยวปลาเข้าไปหลายๆ มันจะของได้ ครับ ถึงพี่น้องเบิ่ง ยกบางอย่างนี่มีแต่ปลาขี้เดือดนะครับ ปลาขี้เดือด ปลาขี้เดือดพุ่นนะ ได้ยังน้อยก็พอได้หมก พอได้ปิ้งก็พอครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ อยู่ป่านะครับ หมายใหม่นะครับ ปลายังตื่นอยู่ครับ ได้บ่ค่อยหลาย เดี๋ยวสิหาพอได้อยู่ได้กินนะครับ ขอปูละ ขอเด้อปูเอ้ย ให้พอได้อยู่ได้กิน ก็เมือละนะ ไม้นี่ไม้ทอครับ ทอนะครับ ธรรมศาสตร์ครับ ธรรมศาสตร์ครับ ติดตามกันครับ มาติดตามเบิ่งกันเด้อ ยังไม่สำเร็จเลยครับ หมายนี้ ปลาฉลาดมากครับ ไปตรงโน้นไปตรงนี้มันก็หนีไปเรื่อยครับ เรามาที่มันอยู่ มันก็มามองไม่ก็ไปมองเก่า กลับไปกลับมาอยู่นี่ โอ้ย ยากครับ ยาก ยาก ไม้นี่ยาก ยาก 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 ปลาฉลาดครับ ปลามันฉลาดเด้ ไม้นี่ ขนาดว่าเอาเหยื่อกุ้งล่อครับ ล่อให้บ่ได้ครับ เก่ง เก่ง มาพากันเบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งช่วยกัน ปลาหลายครับ แต่ว่ามันบ่มานี่ครับ เก่ง เก่ง ปลาฉลาดครับ ปลาหมู่นี่ฉลาดดี หมายธรรมชาติมากครับ ธรรมชาติหลาย มันถ่าเฮาเผลอครับ มันจังสิมานะครับ สไตล์ครับ สไตล์เพิ่น ได้พอทอดอยู่หรอก ทอดกรอบ ป่าไม้สวยงามครับ ธรรมชาติคักคักเลยมื้อนี้ ยังมีหวัง ยังมีหวัง สู้เขา อุลตร้าแมน เห็นตัวแลนไหมครับ ในระหว่างที่ตกปลาอยู่ ตัวแลนมาครับ ตัวนี้แลนใหญ่มาก เห็นบ่ท่านผู้ชมเห็นอยู่บ่ครับ ชื่อมันชื่อว่าบักถุงมาสั่นห้องมันบักถุงถุงมาสั่นไม่บ่แม่นตรงเฮียแน่แล่นนะครับเนี่ย โอ้ธรรมศาสตร์ครับธรรมศาสตร์ดีๆ จอบกินปลากินปูแถวนี้แหละโอ้แล่นแล่นแล่น โอเคครับโอเคครับธรรมศาสตร์นี่มีเห็นอยู่ครับ